สวัสดีครับ มาเลยครับคันนี้ครับ CRV 7 ที่นั่งครับผม สวยใสปิ๊งปิ๊งครับ ตัวนี้แพงสุดของรุ่นเลยนะครับผม ท็อปสุดๆครับ 2.0 EF ครับ 7 ที่นั่งจากโรงงานครับผม สีดำคมเข้มสวยกริบเลยครับผม สภาพหายากครับ ไม่เคยติดกงติดแก๊สนะครับ รถบ้านใสๆครับ ใครมองหาอยู่ครับ ไม่ควรพลาดครับ ติดตามชมครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube Live Cation และ TikTok นะครับ ท่านใดสะดวกช่องทางไหนติดต่อมาสอบถามมาพูดคุยมาเป็นเพื่อนกันได้ครับ เราจะมีรถดีๆคุณภาพครับแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านครับ รถของเราทุกคันครับ สภาพสวยพร้อมใช้เอาไปใช้งานได้เลยครับและเรามีบริการ Delivery ด้วยครับผมจัดส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับ และเรายังรับซื้อรถบ้านสภาพดีครับ ทุกรุ่นทุกคันทุกราคาเก๋งกระบะญี่ปุ่นยุโรปครับ ติดต่อสอบถามกันมาได้ครับ รถสวยเราสู้ขาดใจเลยนะครับผม โอเคครับมาเลยครับวันนี้ครับ มาพบกับสุดยอดรถครอบครัวยอดนิยมอันดับหนึ่งของคนไทยเราเลยครับผม Honda CRV ตัวนี้เป็นเจนที่ 2 ครับผม ปี 2003 ครับหรือ 2546 ครับ ท็อปสุดๆเลยครับ ขอย้ำว่าท็อปสุดๆครับ เป็นตัว 7 ที่นั่งครับผม 7 ที่นั่งจากโรงงานครับ 2.0 EF นะครับ เป็นตัวหายากมากๆครับ รถนี่น้อยมากๆเลยครับผม คันนี้ครับรถบ้านครับผมสุภาพสตรีครับ มือที่ 2 ครับใช้งานมา 10 กว่าปีครับ ดูแลอย่างดีเนี้ยบสุดๆเลยครับผม นี่สีดำเงาวับเลยครับผมดำแก้วครับ สวยงามทั้งคันครับผม บอดี้เดิมบางสนิททั้งคันครับไม่มีชนล้าน%ครับ มีชนยินดีรับคืนครับ นี่7ที่นั่งท็อปสุดขับเคลื่อน4ล้อนะครับ i-VTEC ครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับว้าวครับ สวยกริบเลยครับผม มาพร้อมกับล้อแม็กสวยๆเลยครับ นี่ ได้ล้อแม็กสวยๆครับ ยางสภาพดีครับผมนี่ฮะ ดอกสวยๆครับ ปี 2019 ครับ ตกแต่งมาพองามครับ ดูดีมากเลยครับ นี่ครับ นี่ไม่มีชนล้าน%นะครับ รถชนเราไม่เอามาขายนะครับอุดรรถบ้านการันตีให้ครับ สีสันอยู่ในเกณฑ์ราวๆ 97% ครับ สภาพสีนี่สวยจัดครับ แทบไม่มีตำหนิริ้วรอยครับผม นี่รถบางทั้งคันครับ บอดี้เดิมๆไม่มีหนาไม่เคยเคาะ นี่ภาษีนะครับ ปี 67 แล้วนะครับผม นี่ครับ มีเสน่ห์มากเลยครับคันนี้ครับ ได้7ที่นั่งจากโรงงานฮะภาษีแค่ปีละ 1,400 นะครับ นี่ประหยัดมากๆครับ ขับดีสุดๆเลยฮะนี่ฮะสวยๆครับรถบ้านแท้ๆครับสภาพแบบนี้ครับ โอเคครับไปชมความสวยกันต่อเลยครับ มาชมความสวยในห้องโดยสารกันต่อเลยครับนี่ให้ดูเบาะแถว3กันก่อนครับ7ที่นั่งจากโรงงานแท้ๆเลยนะครับผม 2.0 EF ครับท็อปสุดแพงสุดของรุ่นนี้เลยครับผม ว้าวๆครับ ภายในครับชมครับ สวยงามดุจนางฟ้านะครับ นี่สวยกริบครับผมไม่มีโทรมนะครับ มาดูฮะเลขไมล์ครับคันนี้วิ่งมาเพียง 190,000 กิโลนะครับถือว่าวิ่งไม่เยอะเลยนะครับผมว้าวๆครับใช้งานน้อยใช้งานมาไม่หนักให้ดูพวงมาลัยฮะ สวยกริบนะครับนี่แอร์แบ็กคู่เบรก ABS ขับเคลื่อน4ล้อตัวท็อปนะครับบอดี้588ครับ นี่ครับระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ ชมฮะภายในฮะ แผงประตูดูครับผม เบาะสวยงามเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ว้าวๆครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเครื่องเสียงอย่างดีฮะ เครื่องเสียงเคนวูดอย่างดีครับนี่ครับ เชื่อมบลูทูธรับส่งรับสายฟังเพลง entertainment จัดไปเลยครับนี่ครับ ชมได้เลยครับ ว้าวๆครับสวยงามมากครับ นี่ฮะ นี่แอร์แบ็กฝั่งหน้าซ้ายครับดูฮะ ว้าวๆครับสภาพแจ่มสุดๆครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ มาเปิดประตูคนขับกันเลยครับ เสียงปิดประตูเพราะๆแน่นๆนะครับไม่มีหลวมไม่มีตกนะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ นี่ครับ ชมเลยครับไฟฟ้าใช้งานได้ครบถ้วนครับสมบูรณ์ครับ บานคนขับเป็นออโต้นะครับ นี่ครับแจ่มครับผม นี่ ดูครับ ภายในสวยเรียบร้อยครับเรือนมงเรือนไม้ไม่มีสัญญาณอะไรผิดปกตินะฮะไม่มีไฟผิดปกติโชว์นะครับ นี่ฮะ เครื่องเสียงให้มาอย่างดีครับผม สวยมากครับภายใน น่าใช้งานครับในราคาแสนกว่าบาท นี่เปิดกันแค่แสนกลางๆเท่านั้นนะฮะรถคันนี้ บอกเลยครับ หาตัวจับยากครับในสภาพแบบนี้รถบ้านสวยๆมือที่สอง ดูแลมาดีมากนะฮะ นี่ครับชมความงามฮะ ภายในเบาะเบอร์ สวยจัดเลยครับ ดูครับเบาะ3แถวครับผม นี่ ภาษีไม่แพงด้วยแค่ 1,400 เองโอเคครับติดตามชมกันต่อครับ เสียงปิดประตูนี่เพราะๆแน่นๆทุกบานนะครับผม ประตูสวยๆครับ นะฮะ สดมากแล้วครับรถคันนี้ครับ เครื่องเสียงอย่างดี ดูฮะภายในฮะ หาตัวอื่นเทียบได้เลยนะครับผมไม่แพ้ใครแน่นอนครับสภาพนางฟ้าแบบนี้ครับ ชมครับผม ประตูไม่เคยแกะนะฮะน็อตไม่มีขยับนะครับ รถได้บางหมดนะฮะบางสนิทครับผม สวยเลยนะฮะสภาพภายในครับ นี่ครับ นี่เบาะ ผมพับให้ชมเลยฮะนี่ครับ นี่พับได้ครับนี่เบาะแถว3ครับนี่ดึงตรงนี้ครับ จะได้ก้าวขึ้นสะดวกครับผมนี่ฮะ ก้าวขึ้นง่ายสบายเลยนะครับผมกว้างขวางครับ นี่เบาะแถว3ดูฮะ ใหม่มากๆเลยฮะแทบไม่มีคนนั่งแล้วมั้งครับเนี่ย สุดยอดครับอเนกประสงค์สุดๆครับผม ครบถ้วนครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ ชมมุมมองด้านท้ายกันต่อเลยนะครับ ท้ายนี่สวยเลยครับผม ไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับรุ่นนี้ครับนี่ สวยใสนะครับ ฝาครอบยางอะไหล่นี่ฮะเดิมๆฮะอยู่ครบถ้วนครับ นี่ครับ มีสปอยเลอร์ นี่ครับ เฉียบเลยครับกระจกมองถอยนะฮะนี่ ครบถ้วนครับ เปิดฝาเปิดประตูหลังกันเลยครับนี่เปิดเหมือนตู้กับข้าวนี่รุ่นต่อไปจะเปิดไม่ได้เปิดแบบนี้แล้วนะฮะ นี่ครับเปิดเหมือนประตูบ้านครับนี่ฮะน็อตไม่มีการขยับนะครับ ไม่เคยแกะเลย นี่ครับ เบาะ3แถวจากโรงงานครับ ชมครับ นี่ครับ นั่งกันได้ทั้งบ้านครับไปกันได้7คนนะฮะ นี่หรือจะอัดกว่านั้นนั่งไปเลยครับถ้าเป็นเด็กนี่นั่งได้เป็น10นี่ครับ พับปรับพับได้ครับผม เดี๋ยวผมยกให้ดูนะฮะ เราสามารถยกได้แล้วนะครับนี่ฮะดึงเชือก2เส้นนี้ครับอย่างนี้ครับพลิกได้เลยครับผมนี่ กว้างๆเลยนะครับขนข้าวขนของได้สบายใจเลยครับผม กว้างขวางมากนะครับ สวยจัดเลยครับผมรถคันนี้ครับไม่เคยติดแก๊สนะครับสุดยอดเลยครับผม น้ำมันล้วนๆครับโอเคครับติดตามชมกันต่อครับ มาชมหน้าตาความหล่อกันเลยนะครับ หน้าตานี่หล่อเหลามากเลยนะฮะ นี่ครับมีกันชนมาด้วยฮะ ไฟหน้าไฟตา มีไฟตัดหมอกมาครบถ้วนครับ นี่ครับ ไฟหน้าฝั่งนี้นะครับ จะมีตำหนิเป็นฝ้าๆแบบนี้นะครับ ท่านใดอยากเปลี่ยนไปหาเปลี่ยนเอาเองนะฮะ สภาพมันใช้งานได้ปกตินะครับผมมีส่วนลดให้ครับ ไปหาเปลี่ยนเอาได้ฮะ สั่งในอินเทอร์เน็ตได้เลยครับผม ไฟหน้า CRV ตัวนี้ครับ มีขายฮะ อะไรหาง่ายทุกชิ้นเลยนะฮะ กระจังหน้าคมๆครับ โครเมียมครับผม นี่ข้างนี้นี่ใสครับผม ไม่มีตำหนิใดๆนะครับ ดูครับผม รายงานกันแบบชัดๆฮะ รายงานกันแบบว่าคุณไม่ต้องมาดูรถฮะ ผมดูให้ละเอียดกว่านะครับ อ้าว มาดูห้องเครื่องกันต่อครับผม ห้องเครื่องสวยเดิมสนิทนะฮะ ไม่มีชนล้าน%ครับ มีชนยินดีรับคืนครับ เพจครบสติกเกอร์ครบถ้วนครับผม ดูครับ นี่ฮะ รอยสแตมป์บนคานนี่ครับ นี่ตัวเลขบนคานสติกเกอร์ นี่ครับ สองฝั่งซ้ายขวานี่ไม่มีการขยับนะครับน็อตนี่เดิมๆนิ่งๆเลยครับผม นี่ครับ ตัวท็อปครับ รหัสตัวถัง588ครับ นี่ฮะ ดูนี่เพจอยู่นี่ครับ ไม่เคยแกะนะครับ นี่สวยฮะ ดูครับผม นี่ครับสติกเกอร์ ครบถ้วนครับ ถ้ามีชนเอามาคืนนะฮะนี่กระโปรงสวยงามครับ เดิมบางหมดครับผม สติกเกอร์ครบครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับผม เครื่องยนต์ 2,000 cc i-VTEC ครับ นี่ครับ ฟังเสียงเครื่องเลยครับ เสียงเครื่องเดินเบาเพราะมากๆเลยครับผม นี่ครับ สดสุดๆฮะ อัตราเร่งดีเยี่ยมเดินนิ่งครับผมไม่มีปัญหาเรื่องวาล์วนะครับ เร่งดีครับผมได้ความสดครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ ใช้น้ำมันล้วนๆรถดูแลอย่างดีครับรถสุภาพสตรีครับผม นี่ครับ ดูเสน่ห์ของเขาครับ ได้สีดำเป็นสีเด่นด้วย ได้ล้อแม็กสวยๆครับ นี่ครับ ตกแต่งมาพองามครับผม มีล้อ นี่ ล้อแม็กสวยๆครับ นี่ครับ ชมได้เลยฮะ perfect มากครับคันนี้ครับ ได้ตัว7ที่นั่งหายากด้วยครับ ถ้าได้มองหาอยู่ครับ อย่าลังเลครับ ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับผม เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ ราคาเบาๆครับ โอเคครับ อย่าเพิ่งไปไหนครับ ไปติดตามชมคลิปทดลองขับกันต่อเนื่องเลยครับ เชิญชมครับ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ผู้บริหารโรงแรมสยามแกรนด์อุดรธานีครับ ตั้งอยู่บริเวณแยกทางออกอุดรสกลครับ ห้องพักสวยงามกว้างขวางสะอาดสะอ้านครับ น่าอยู่มาก ห้องประชุมขนาดใหญ่ คลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำ มาพักผ่อนกันได้ครับ ท่านใดมาอุดรธานีก็แนะนำให้มาพักที่นี่ได้เลยครับผม เราไปทดลองขับกันต่อเลยนะครับ นี่กุญแจรีโมทนี่มาพร้อมเลยนะครับผม กดเปิดครับ เข้ามานั่งในรถแล้วนะฮะ เสียบกุญแจครับ เปิดไฟ on เลยครับนี่ฮะไฟ checking ขึ้นครบถ้วนนะครับผม สตาร์ทติดชึ่งเดียวเลยนะครับผมติดง่ายครับปกติครับ ปิดประตูครับ นี่ฮะ รอบนี่อยู่ตรงนี้ครับปกติเลยนะฮะผมเปิดแอร์ ครับ ดูฮะ สวยมากเลยครับไม่มีโทรมแล้วนะครับผม หน้ากากนี่สมบูรณ์มากครับ นี่ฮะไม่มีไฟผิดปกตินะครับผมปลดเบรกมือครับตรงนี้ครับ ว้าวเลยฮะเดินนิ่งเลยฮะดูฮะรอบเดินเบาครับ วัดรอบนิ่งๆครับผมเปิดแอร์แล้วครับอยู่ประมาณ800รอบครับ นี่ความร้อนเข็มความร้อนซ้ายสุดนี่ครับ ดูฮะไม่มีผิดปกตินะฮะอยู่ต่ำกว่าครึ่งนะครับ นี่ผมจอดถ่ายคลิปมาสักพักใหญ่เลยชั่วโมงกว่าๆเลยนะฮะเนี่ย ครับผม เครื่องเสียงนะครับเชื่อมต่อไปแล้วครับ นี่ครับสามารถเร่งเสียงจากโทรศัพท์ รับส่งรับสายได้เลยครับ เยี่ยมเลยฮะสภาพไปฮะเดี๋ยวเข้าเกียร์ทดลองกัน เดี๋ยวผมเบาเสียงดีกว่า จะได้ฟังเสียงกันครับไปทดสอบช่วงล่างกันนะฮะ ตอนนี้อยู่เกียร์ P นะครับเหยียบเบรกปุ๊บนี่ล็อกทำงานทันทีเลยนะครับ เข้าเกียร์ R ครับเกียร์ถอยครับ จับนุ่มนวลเลยครับไม่มีการกระตุกกระชากนะครับ ถอยหลังฮะ ออกตัวได้ทันทีไม่มีการรอเกียร์นะครับไม่ว่าเครื่องเย็นเครื่องร้อนครับ เข้าเกียร์ N ครับต่อไปเข้าเกียร์ D ครับ โอ้ไม่รู้สึกเลยนะครับเข้าเกียร์ D นี่นิ่ง ไม่รู้เรื่องเลยฮะเข้าเกียร์ D แล้วครับผมนี่ครับ นิ่งสนิทเลยนะครับไม่มีกระตุกกระชากครับ ระบบเกียร์สมบูรณ์ครับรับรองครับ ไปฮะเดี๋ยวผมจะทดสอบ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดเลยนะครับ เริ่มกันที่ซ้ายสุดก่อนเลยครับผม หมุนเป็นวงกลมครับ ดูครับ ไม่มีเสียงอีทอาร์ตอีทอาร์ตไม่มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กนะครับเพลาข่งเพลาขับสมบูรณ์ครับ ต่อไปขวาสุดครับ แน่นทุกสัดส่วนนะครับ ดูครับ แน่นดีมากครับผม ขับขี่เยี่ยมเลยครับ ช่วงล่างแน่นเติบครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับ เอาละเดี๋ยวไปทดลองถนนใหญ่กันครับ ไปขับถนนใหญ่กันต่อครับ ออกมาถนนใหญ่แล้วนะครับ เข้าเกียร์ดีครับ ไปเลยครับ ออกตัวเกียร์หนึ่ง สองโอ้พุ่งดีเลยนะครับ ออกตรงออกตัว ตอนนี้เกียร์สองฮะ สามครับ เปลี่ยนนุ่มๆนะครับ นุ่มเลย ตาเร่งดูฮะ เกียร์สี่ครับผมนี่ อัตโนมัติ4 speed นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนรอบสูงนะครับ เปลี่ยนตามจังหวะปกติเลยครับผม ไม่เปลี่ยนช้านะครับ ระบบเกียร์สมบูรณ์ครับผม เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อ โอ้อัตราเร่งดีมาก เครื่องดีเลยครับ เครื่องได้ความสดครับผม เกียร์สมบูรณ์นะครับ ระบบเกียร์ เปลี่ยนนุ่มไหลลื่นดีครับ smooth ครับผม CRV ต้องดูฮะ บางคันถ้าใช้งานมาเยอะโทรมๆดูแลไม่ดีครับ วิ่งไม่ออกครับ ตื้อๆครับผม รอบขึ้นแต่ความเร็วไม่ขึ้นฮะรถไม่วิ่งครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องวาล์วนะฮะบางคันครับ คันนี้ บอกเลยครับ สมบูรณ์แบบครับ เร่งดีพุ่งดีครับ ปูดปาดปูดปาดช่วงล่างแน่น ระบบเกียร์อะไรไม่มีปัญหานะครับ นี่ ไปได้อย่างนุ่มๆแน่นๆเลยนะครับ สไตล์ CRV ฮะ SUV ยอดนิยมนะครับผม ขับดีสบายๆ ชิลๆครับ เดินทางได้ รถอเนกประสงค์ ใช้ในเมืองก็ได้ เดินทางได้ ขนข้าวขนของได้ นั่งกันไปได้ทั้งบ้านนะฮะ 7ที่นั่งจากโรงงานนะครับคันนี้ ได้บอดี้ตัวท็อปเลยครับ รหัส 588 นะครับ แพงสุดเลยฮะ ตัวนี้คือออกมาแพงสุดฮะ ล้านกว่าบาทนะครับ ล้านสามล้านสี่เลยครับตัวนี้ ตอนสมัยออกป้ายแดงนะครับ ขับเพลินๆเลยฮะ เครื่องเสียงพร้อมบลูทูธ ภายในสวยนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะหาจังหวะลองกดคลิกดาวให้ดูกันนะฮะ นี่ครับกดแล้วครับ ดูครับ kick down มาเลยนะครับเนี่ย เวลากดคันเร่งไปครึ่งหนึ่งฮะจะลงมาเกียร์3ครับถ้ากดมิดเนี่ยจะลงไปถึงเกียร์2เลยครับ กระชากได้เลยครับผม การ kick down เปลี่ยนเกียร์ทดเกียร์ ปกตินะครับ ศูนย์ใช้ได้นะครับปล่อยมือได้ครับศูนย์ดีครับ work มากครับคันนี้ ราคาเบาๆแสนกว่าบาทครับได้รถทรงนี้ไปครับ คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ครับทั้งผู้ที่เครดิตดีประวัติดี หรือจะไม่มีเครดิตหรือติดแบ็คลิสต์นะครับจัดได้ฮะ มาพูดมาคุยกันได้นะครับ ซื้อเงินสดก็สะดวกครับผม จัดส่งได้เลยนะครับ ทั่วไทยครับ สบายๆครับคันนี้ครับท่านใดสนใจครับ ไม่ต้องลังเลครับคันนี้สวยหายากครับ ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับผม เราจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับมีบริการจัดส่งให้นะครับหรือท่านใดสะดวกมาดูรถอุดร นะฮะ อยากมาดูด้วยตัวเองก็ยินดีครับนัดหมายได้เลยครับกดให้ดูอีกทีนึงครับ นี่ครับนี่กดมิดครับดูครับ โอ้ปูดเลยครับหลังติดเบาะครับผม เยี่ยมครับเบรกมั่นใจครับ <laughs> โอเคครับสุดยอดครับ ติดต่อมาเลยนะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามได้ดีเสมอมานะครับขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า 26,000 ท่านแล้วครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับและสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม